นางไม่ได้โกหกเขาอยู่ที่นี่จริงๆร่างทรงของเจ้าแม่ตะเคียนทอง แล้วหมอนั่นใครกัน
มันอาจจะเป็นผู้ใช้มนต์ดำก็ได้ ระวังตัวไว้ให้ดีละทุกคน
ที่แท้ก็พวกมือใหม่ มากันเยอะซะจริง
ปล่อยให้ข้าจัดการเถอะ
อีหัวม่วง อย่าเพิ่งกรวดน้ำ
อะ ฮะ
หยุดเลยอีเตี้ย
เอ๊ะ
ของเซ่นไหว้ขาดพอดี พวกแกมาเป็นของเซ่นไหว้ให้พิธีเลยแล้วกัน
ไม่ให้ทำแบบนั้นหรอกนะ
เฮ้อ ไอ้พวกกระจอกเอ้ย ลองชิมมีดหมอเหล็กน้ำพีปลุกเสกเจ็ดป่าช้าหน่อยดีไหมล่ะ
<laughs>
แค่ตัวเองมีวิชานิดหน่อย
แค่ตัวเองมีวิชานิดหน่อย แกคิดเหรอว่าแกจะสามารถควบคุมข้าได้นะหึ
แกคิดเหรอว่าแกจะสามารถควบคุมข้าได้นะฮะ
แย่แล้ว
แย่แล้ว
เสีย หายไปซะไอ้ผู้ใช้ศาสตร์มืด มันอะหมดหลอดแล้ว
เฮ้ย ก็เป็นซะแบบนี้ไง บอกแล้วว่าอย่าเล่นพิเรนแบบนี้อีก เห็นไหม คนอื่นเขาแตกตื่นกันหมดแล้ว เคยฟังที่เตือนบ้างหรือเปล่านะท่าน
นั่นนะเป็นสิ่งที่ข้าควรทำมาตั้งแต่แรกแล้ว
ฮะ
เฮ้ย ข้ายังต้องรออีกนานไหม
งั้นต้องจับลงหม้อก่อนใช่ไหม ถึงท่านจะหยุดได้นะ จะหนีไปไหน หนีไม่รอดหรอกนะ